เติมห้องให้เต็มอย่าไปกระจุกกัน พี่บีมโอเคพี่บีมทำตามพี่นันอยู่ โดด พี่เทมช้า
ดูช่องช่องว่างด้วยครับน้องช่องว่างช่องว่าง
นู่นมุมห้องหน้าซัมซุงว่าง มุมห้องด้านนี้ของพี่ก็ว่างอยู่
ไหนสโลช้ากว่านี้อีกแต่เล่น
เดินช้าๆ
เล่นเล่นที่สีหน้าสิฮะหน้า
เดินช้าแบบช้าที่สุดช้าที่สุด
หน้าชัดๆหน้าใหญ่มาก
ช้ามากๆค่อย
หน้าใหญ่มาก
เหมือนหอยทากแบบที่พี่เขาบอก เหมือนหอยทากแต่มีจุดมุ่งหมาย
จังหวะเหมือนหอยทาก
เราต้องการจะไปข้างหน้าจุดมุ่งหมายเดิมต้องการจะไปหาคนที่เราอยากเจอที่สุดแล้วเราเลทมาสองชั่วโมงแล้วติดต่อเขาไม่ได้ ยังไงก็จะต้องเจอ แต่ร่างกายเราถูกทำให้มีสปีดอยู่แค่เท่าหอยทากเนี่ย ความเข้มข้นข้างในเป็นยังไง หอยทากเป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวช้าที่สุดในโลกใบนี้ กระดึบกระดึบ กระดึบ
ยังมี character อยู่นะ
ช้าช้า ในใจคิดอยู่ให้คิดยังคิดอยู่นะอย่าหยุดคิดคิดอยู่ตลอดเวลา ไปหาใคร ความร้อนรนใจที่อยากจะไปต้องยังอยู่อย่างชัดเจนต้องให้พี่ๆครูๆเห็น นัดคนคนนี้ไว้แล้วอ่ะ แต่มันมีเหตุการณ์ที่มัน ทำให้เราไปเลทแล้วเราก็ติดต่อเขาไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้เจอเขาในวันนี้ ก็ไม่รู้จะต้องไปเจออีกทีเมื่อไหร่ จะได้เจออีกหรือเปล่าในชีวิตนี้ก็ไม่รู้ แตงไทยหันออกมาอย่าไปกระจุกกันตรงนั้น พยายามหาทางเส้นทางออกมาอย่าไปกระจุกกัน พี่ยังอยากให้ห้องนี้ น้องๆช่วยช่วยกันเติมให้มันเต็ม เหลือบซ้ายแลขวา ค่อยๆดูซิมีตรงไหนที่เรายังไม่ได้เดินไปหรือเปล่า ถ้าเจอเพื่อนทักทายกันได้บอกเขาผ่านสายตาของเราว่าเรากำลังจะไปไหนทำอะไร
หยกเศร้าไปเปล่า คือคือเราเป็นคน aggressive เราไม่ค่อยแคร์เรื่องพวกนี้นะครับ อืม เออ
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 ตรงกลางห้องอะวงกลมไม่มีใครไปเลย สายตาโฟกัสไปข้างหน้าเลย เป้าหมายมันอยู่ไม่ไกลแล้วแหละเดินไปอีกประมาณยี่สิบเก้าก็ถึงแล้ว แต่ตัวมันยังไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวพอพี่ตบมืออีกทีนึงให้เดินเร็วที่สุดและไปให้ถึงจุดโฟกัสของเราจะจุดไหนในห้องนี้ก็ได้นะ ไปให้เร็วที่สุด นั่นแหละคือจุดหมายของเรา หาจุดนั้นให้เจอก่อน ถ้าทุกคนยังหาไม่เจอพี่ไม่เปลี่ยนจังหวะให้ เต้ยหาโฟกัสก่อน จุดที่เรากำลังจะไป มองไว้ หาจุดโฟกัสแล้ว ค้างไว้ ช้าๆ แล้วไป ถึงแล้วก็หยุดถึงแล้วก็หยุดถึงแล้วหยุด อ่ะโอเค เหนื่อยหรือเปล่า จุก ก็กินไงกินแล้วเต้นไง อ่ะ
ได้อะไร
ไหนบอกพี่ซีเอ็กซ์ไซส์นี้ได้อะไรหรือเปล่า
ได้อะไร
นั่งก็ได้นั่งเถอะ
อ่ะนั่ง
พี่รู้ว่าเหนื่อย
แล้ว ลุ้นจนเหนื่อยอะ
ลุ้นจนเหนื่อยเออฮะ
จังหวะจะเท่าไหม
อ่ะ
ได้อะไรจากมันบ้างเมื่อกี้นี้ที่ทำ
อ่ะโอเค
ได้แบบเอ่อ detail ของวิธีที่ character แต่ละคนแบบขยับอะไรแบบเนี้ยครับวิธีเขา move characteristic ของเขา
การทำแบบพร้อมกันอืมทีมเวิร์ค
เป็นซ้ำกันเลยสมาธิ